ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกๆ ท่านครับผม มาพบพ้อกับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายคือเก่าครับ กับช่องอีสานมักม่วนแชนแนลครับผม วันนี้มีโอกาสได้ออกมาต่อนกครับผมพี่น้อง ออกมาหว่าง 10 โมงครึ่งนี่แหละครับผม ใส่ไปหมายแรกแล้วครับผมพี่น้อง ขึ้นต้นนี้ครับ ผมมีนกป่าเข้ามาเล่นเลยครับผม บรรยากาศครับ มาสองต่อครับผม เจ้ากำไลอยู่พุ้นครับ มีนกป่าเข้ารวมอยู่ครับ อ่างหนึ่งคำเสียงใหญ่ครับผม บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดครับ เงียบทั้งนกป่าทั้งนกต่อครับ เงียบโดนแล้วครับ ก็เลยมาเอานกลงแล้วครับผม อันนี้เป็นเจ้าบุญทิ้งครับผม นี่นกต่อตัวใหม่ครับ พาออกมาเล่นครับผม นกป่าก็พอมีอยู่ครับ ขันพอได้ยินอยู่ครับ พอได้ลุ้นอยู่ครับ หมายแรกผ่านไปครับผม เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหมายที่สองครับผม พี่น้อง ก็เลยถ่ายเบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ไปติดตามหมายที่สองครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกำไลนำกันครับผม ว่าจะเป็นจั่งใดครับ ไปติดตามลุ้นนำกันครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาเป็นหมายที่สองแล้วครับผม นี่ครับ หมายที่สองครับ ที่ถ่ายอยู่นั่นครับพี่น้อง เป็นเจ้าบุญทิ้งครับ เจ้าเฮงนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม เอ้ย บ่แม่นเจ้าเฮงครับ เจ้ากำไลครับผม ขันคู่เงียบไปโดนแล้วครับ หมายแรกพี่น้อง โอ้ย เสียดายครับ นกป่าเสียงกลางไปใหญ่ครับผม เข้ารวมเจ้ากำไลครับ คู่หลายครับ เป็นนกคู่ยาวครับตัวนั้น อ่างหนึ่งคำครับ เจ้ากำไลเฮ็ดบ่สำเร็จครับผมพี่น้อง ดึงบ่ลงครับผม นกค่อนข้างรู้พะเนียดนำครับ คอดแรก หมายแรกครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับผม เจ้าบุญทิ้งก็ดึงนกป่านะครับผม หมายก็อยู่ประมาณนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ เป็นทุ่งกว้างๆ ครับ เอา เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าหมายที่สองนี่สิมีแต้มบ่ครับ กำลังดึงนกอยู่ครับผม เจ้าบุญทิ้ง เอาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเป็นยังไงครับผม หมายที่สองครับ สิมีหมานบ่ครับผมมื้อนี้ ลมก็แฮงนำครับพี่น้อง โอ้ ลมแฮงคัก ว่าที่บ่ออกมาก็อดบ่ได้ครับผม บ่ได้ต่อนกมาหลายอาทิตย์แล้วครับผม ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเครื่องเสียงไปแล้วครับผม ก็เลยออกมาหาล่าแต้มจักหน่อยครับ เบิ่งว่าสิมีหมานบ่ครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ เจ้ากำไลนี่เงียบโดนคักครับพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนครับ เป็นจั่งใดครับ มีนกป่าเขามาเถียงตั้งแต่เอาขึ้นแล้วครับ เอ๊ะ ที่จังบินอยู่ครับพี่น้อง เงียบโดนอีหลีเลยครับ เบิ่งนำกันครับ เป็นจั่งใดครับผม พี่น้อง โอ้ ติดอีหลีครับพี่น้อง เขาเอียงครับ เขาสว่าบ่ครับพี่น้อง สว่าบ่ กำไลมันคือเงียบโดนนะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวเสียวลงมาให้เบิ่งครับ ว่าแล้วว่า มันเงียบโดนแบบนี้ มันต้องมีหยังติดเพนียดแน่นอนครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมเสียวลงมาให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นอิหยังครับผม พี่น้อง เรียบร้อยครับ ว่าแล้วมันเข้ามาคู่กันโดนแล้วครับพี่น้อง คันกำไลเงียบแบบนี้บ่เหลือครับ หมานแล้วครับผม เอาพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับกำไล สุดยอดเลยครับผม เอา หมานแล้วครับผม มื้อนี้ลมแฮงครับผม แต่เจ้ากำไลก็ยังเก็บแต้มได้ครับผม หมานแล้วครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ ปลาตัวนี้ บ่รู้ว่าติดครับพี่น้อง มัน ผมเอาขึ้นไปต่อเนาะ ประมาณ 5 นาทีครับ มีนกป่าเข้ามาเนาะ เถียงครับ เจ้ากำไลก็ดึงดึงครับ เงียบไปโดนครับ เพราะว่าคันลักษณะเจ้ากำไลเงียบโดนนี่ก็คือเรียบร้อยแน่นอนครับ เงียบแบบบ่ขันเลยนะครับผม ก็เลยตัดสินใจย่างไปเบิ่งครับ แม่นอีหลีครับพี่น้อง นกป่าที่โอ้ลายงามครับพี่น้องเบิ่ง ลาย ถือว่าลายงามครับผม เอาเดี๋ยวปลดเบิ่งครับ ไว้เป็นยังไงครับผม ครับพี่น้องปลดมาแล้วครับ ตัวผู้ 100% ครับผม ลายครับพี่น้อง นี่ครับลาย ถือว่างามครับผม ติดโดนแล้วครับพี่น้อง ปีกเก็บเลยครับฝั่งนี้ ใส่ไปซื่อครับ บ่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ มาหมายนี่ ใส่เดาๆครับผม จังใดจังมีนกป่าเข้ามาเถียงครับ เรียบร้อยเลยครับผม อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เจ้าบุญทิ้งครับ ก็มีนกป่าเข้ารวมอยู่ครับตอนนี้ ดึงใส่กันคักอยู่ครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับผม แต่ว่าเจ้ากำไลนี่หมานแล้วครับผม นำไปก่อนเลยครับ เอาเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งอีกจักคอนครับพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไงครับ คอนนี้หมานแล้วครับผม ยอด เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 กว่าแล้วครับ บ่าย 3 ครึ่งแล้วครับผม จะได้เดินทางกลับแล้วครับผม คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผม สรุปคลิปครับผม ได้แต้มเดียวครับ เจ้ากำไลนี่นะครับผม เจ้ากำไลจัดให้ครับ แต้มเดียว ก็ถือว่าโอเคครับผม ในบรรยากาศหน้าหนาวแล้วนะครับเนาะ เข้าหน้าหนาว ลมก็แฮง ก็ค่อนข้างต่อนกยากจักหน่อยครับพี่น้อง ลมก็แฮง แต่ว่ามาหมายที่ 3ครับพี่น้อง นี่หมายที่ 3 เพนียดลั่นครับพี่น้อง โอ้ เนี่ย เพนียดเจ้ากำไลมันลั่นครับ บ่รู้ว่านกเกียบบ่ครับ ตบบ่ทันบ่หรือจั่งใด หรือบ่ฮู้คือกันครับ ก็เลยสิเดินทางกลับแล้วครับผม เดี๋ยวสิไปเอาเจ้าบุญทิ้งลงนะครับ บ่มีนกป่าเข้ารวมเลยครับ เจ้าบุญทิ้ง อยู่ต้นดู่ใหญ่ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับผม ได้เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคาย อีกคือเก่าแล้วครับผม ก็สิได้อำลาพาจากกลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม